นะคะครอบครัวน้องปุ๋ยก็ขอขอบคุณคุณแม่ประทุมพรมากๆเลยนะคะเมตตาสนับสนุนผลไม้ครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะ200 คะแนนแม่ควานขออนุญาตป้อนคุณแม่นะคะกล้วย4นะคะ4ตะกร้าแล้วก็ผลไม้รวมแถมนะคะ2ตะกร้าค่ะนะก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะนะ นะคะเดี๋ยวเราไปป้อนพ่อควาน ไปป้อนนะคะ คุณยายขวัญก่อนนะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนะ คุณยายขวัญได้ทานนะคะผลไม้ของคุณแม่ประทุมพรนะคะ นะคะกล้วยหวานๆนะคะแล้วก็ผลไม้รวมนะคะนะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมตตาสนับสนุนผลไม้นะคะให้กับครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะนะ จ้าสวยๆแล้วลูกจ้าจ้า น้องปุ๋ยก็ได้ทานผลไม้ของท่านแล้วนะคะทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะน้องปุ๋ยและคุณยายขวัญได้ทานผลไม้ของคุณแม่แล้วนะคะขอให้คุณแม่ประทุมพรนะคะจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอให้ได้รับโชคก้อนใหญ่ๆนะคะตลอดปีตลอดไปได้รับ นะคะ โชคเหมือนใหญ่ๆเหมือนน้องช้างนะสุขภาพแข็งแรงเหมือนน้องช้างเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะนะขอบคุณมากๆค่ะ นะคะก็เป็นตัวแทนของพ่อควานนะคะคุณยายนะคะโมแลนะคะนะ ขอขอบคุณคุณแม่ประทุมพรมากๆเลยที่เมตตานะคะมอบผลไม้ให้กับคุณยายโมแลนะคะขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะนะขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะ ก็มีผลไม้รวมสองนะคะแล้วก็มีกล้วย ดีจ้านะ ป้อนคุณยายเลยนะคะนะ ขอบคุณนะคะคุณแม่จ๋าตอนนี้คุณยายโมแลก็ได้ทานผลไม้ของคุณแม่ปทุมพรแล้วนะ ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเมตตานะคะครอบครัวนะคุณยายโมแลมาเท่าไหร่นะคะขอให้คุณแม่ได้รับคืนเป็นร้อยร้อยพันพันเท่านะคะคุณแม่จ๋าธุรกิจการงานของคุณแม่ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบคุณคุณแม่ปทุมพรเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาสีตากล้าค่ะนะ
ครับผมกราบขอบคุณครับผม
ค่ะก็ขอให้คุณแม่ปทุมพรนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะหากคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนา นะ ไปดูคำคุณทานผลไม้เนาะนะคะคุณแม่จ๋านะคะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะนะคะคุณแม่จ๋านะคะ โอ้ยมืดเลยนะ มืดมองไม่เห็น <laughs> ค่ะ เพราะว่าบ้านน้องควานใช้เป็นโซลาร์เซลล์เนาะนะคะ คุณแม่จ๋านะตอนนี้คำคูณก็ได้ทานผลไม้หวานๆจากคุณแม่ปทุมพรแล้วนะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะนะคะ แม่แม่จ๋านะ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะนะ กราบขอบคุณมากๆค่ะ